สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายๆค่ะ สวัสดียามบ่ายๆนะคะ วันนี้ก็ พามาชม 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 นะคะ พามาชม จาก2กำลังจะเป็น6นะคะ จาก2กำลังจะเป็น6ก้านส้มนะคะ ใช้เวลานานมากนะคะ ใช้เวลานานมาก วันนี้ก็มาคลิปสั้นแล้วก็ <laughs> ไม่รู้จะพามาดูอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่ว่ามาพาดูอะไร คือ ไม่ได้เตรียมพร้อมพอดีกำลังจะดูกำลังดูแลแล้วก็ มารีกำลังจะตัดเตือนนะคะ ตัดเตือนไปแล้วเสร็จแล้วมัดเรียบร้อยแล้ว มัดก้านทรงอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เสียงเพลงเข้าขอโทษด้วย บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่ค่ะ ก้านส้มกำลังจาก2นะคะกำลังจะเป็น6นะคะ2แล้วก็มา4แล้วก็มา5มา6นะคะ7ขายไปแล้วต้นหนึ่งนะคะ ท่านที่รับไปแล้วก็คงจะ สวยแล้วล่ะขนาดนี้นะคะ รับไปนานแล้วนะคะ บ๊ายบาย